สวัสดีครับ
วันนี้
พบกับรายการ
Sukhothai LivescoreTV ครับ
ครับผม
ในบ้านนัดเจอปากน้ำโพ เทปที่5
เทปที่5ครับ
แชมเปี้ยนลีก ก็วันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับปากน้ำโพ NSRU ฮะเป็นแมตช์สุดท้าย
ที่เราจะเตะในบ้าน
เตะในบ้าน
ครับที่เห็นกันอึมอ้ำอึมอ้ำอยู่ด้านหลังนี่
เรานี่คือ แฟนคลับของปากน้ำโพฮะ
ครับ
กับเรามาโอ้โหครับก็กำลังเมามันมากครับคุณแบงค์
ครับผมเป็นการเตะฟุตบอลกระชับมิตร
กระชับมิตรกันนะฮะก่อนเกมการแข่งขัน
สนุกสนานแล้วก็ราบรื่นมิตรไมตรีแล้ว
ผมหวดกันแบบว่าแข่งกันแบบ
ครับ
เล่นกันหนักมากครับ
โคตรเหนื่อย
เหนื่อยฮะลองชมภาพบรรยากาศ ฟุตบอลกระชับมิตรระหว่าง
ครับผม
โพ NSRU กับสุโขทัย เอฟซีก่อนครับ
ครับผม
จะเริ่มจริงครับผม
กระชับมิตรครับถ้ากระจับมิตรนะพี่
กระจับมิตรก็ตรงนี้ฮะ
โอเค
เกิร์ลก่อนเกม สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care
ครับและช่วงนี้นะครับช่วงประจำครับพี่บอม
ครับผมก็เป็นช่วง Girl
ก่อนเกมแต่ว่าเราแถมวันนี้
and Boy ด้วย
มีเด็ก
เดี๋ยวเรามาถามว่าน้องเขาชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อดีมค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
อยู่บ้านกล้วย
อยู่บ้านกล้วย
ป่านค่ะ
น้องสายป่านมาจากที่ไหนครับ
เมืองเก่าค่ะ
เมืองเก่านะฮะชื่ออะไรครับ
เบสครับ มาจากบ้านนา
น้องอะไรครับ
ชื่อตีครับมาจากบ้านกล้วยครับ
ติมาจากบ้านกล้วยเหรอครับ
โดนครับ
น้องดนครับ
มาจากบ้านนาครับ
โอ้ฟันนำมาเลยนะดนนะอันนี้น้องอะไรครับ
น้องบอมฮะมาจากพัทยา ก็แนะนำตัวไปหมดแล้วว่าน้องเขาชื่ออะไรบ้างแล้วก็มาจากที่ไหนมาดูสุโขทัย เอฟซี นัดในบ้านเราเนี่ยบ่อยไหม
บ่อยครับ
บ่อยใช่ไหมฮะชอบใครเป็นพิเศษในทีม
ไก่เก้ครับ
อ๋อน้องเต๋บอกชอบไก่เก้เป็นพิเศษน้องชอบใครครับในทีม
ทีโอดอครับ
ทีโอดอ
ไก่เก้ครับ ประภาสค่ะ ฮานยุนซูค่ะ
ก็หลากหลายกันไปฮะให้น้องเชิญชวนดีกว่าเนาะเผื่อใครที่ดูเทปของเราแล้วยังไม่คิดที่จะเข้ามาดูบอลในสนามอยากชักชวนแฟนบอลรุ่นเดียวกับเราอ่ะให้เข้ามาดูในสนามบรรยากาศ
ก็เชิญชวนมาดูฟุตบอลสุโขทัย FC เยอะๆนะคะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ
สำหรับวันนี้ หมดเวลาละ Girl and Boy ก่อนเกมนะฮะก็หมดเวลาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้ง5คนด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Sukhothai LivescoreTV
สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care
คนมีใจสุโขทัย in my heart
ตอนนี้ครับพี่บอมก็จบครึ่งแรกไปแล้ว
ครับตอนนี้ก็พัก15 นาทีก่อนนะฮะสกอร์เรายังนำอยู่1-0จากบูโน่ ช่วงนี้เป็นช่วงของ
คนมีใจสุโขทัย in my heart ครับ
ผมกับ
วันนี้พบกับอาจารย์ชำนาญอาจารย์ชำนาญสวัสดีครับ
หน้าที่และบทบาทของอาจารย์ชำนาญในสโมสรสุโขทัย FC มีอะไรบ้าง
ในส่วนของผมนะครับก็ได้รับผิดชอบในเรื่องของสนามแข่งขันนะครับก็ดูแลทั่วไป ของสนามก็จะมี น้องๆจาก พละนะครับที่เป็นนักฟุตบอลของทีมชุดเล็กที่ผมดูแลอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมทำเยาวชนโค้กครับนะครับที่จะไปแข่งเชียงรายในวันที่ 6 ซึ่งเป็นของสโมสรนะครับ
คือเป็นน้องๆในอนาคตของทีมเรานี่แหละ
ใช่ครับครับก็อยู่เบื้องหลัง
อาจารย์ชำนาญเข้ามาเริ่มทำกับสโมสรสุโขทัย FC กี่ปีแล้วครับ
กี่ปีเริ่มก่อตั้ง
เริ่มก่อตั้งเลยนะฮะ
นะครับเริ่มก่อตั้งตั้งแต่
ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง
ใช่ตั้งแต่โปรวิชั่นลีก
โอ้ยตัวจริง
ตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีกองเชียร์เยอะขนาดนี้
ใช่ถูกต้อง
คือกองเชียร์หลักสิบแล้วก็หลักร้อยแค่นั้นเองก็คือตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะ
ครับผมครับ ครับ
เหมือนเป็นบุคคลหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับกีฬาในบ้านเรากับสโมสรสุโขทัย FC
ครับ
ตั้งแต่ยุคแรกๆ
แล้วปกติแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่อาจารย์ชำนาญทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
ปกติแล้วผมเป็นอาจารย์สอนที่นี่นะครับสอนอยู่ที่สถาบันพละนะครับแล้วก็ ตกเย็นก็คือซ้อมฟุตบอลนะครับซึ่งง่ายก็ฟุตบอลนักศึกษาของที่พละนะครับแต่ตอนนี้ก็คือที่ทำอยู่ก็คือเป็นของ สโมสรสุโขทัย FC ในรุ่น 19 ปีเยาวชนครับครับผม
ครับ
ชักชวนแฟนคลับแฟนบอลในสุโขทัยที่ยังไม่ได้เข้ามาดูในสนามแห่งนี้สักนิดนึงครับ
ครับก็ อย่างที่แนะนำเมื่อสักครู่นะครับตั้งแต่เรามีแฟนคลับตั้งแต่10คน20คน30คนแต่ณวันนี้สุโขทัยไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะครับซึ่งมีผู้ใหญ่หลายคนเข้ามาดูแลเพราะฉะนั้น เราจะดูฟุตบอลดีๆก็คือหลังจากนี้ไป นะครับถ้าสุโขทัย FC ได้ขึ้นดิวิชั่น1นะจะมีฟุตบอลหลายหลากหลายทีม ที่เราจะเห็นอะไรมากมายกว่านี้
อ๋อครับ
อยากให้แฟนคลับที่ยังไม่มานะครับ มาชมบรรยากาศนะครับดีๆอีกเยอะครับอีกเยอะครับครับผม
ตอนนี้ก็เกมครึ่งหลังเริ่ม
เริ่มแล้วนะครับก็ขอบคุณอาจารย์ชำนาญมากๆครับขอบคุณครับ
ก็ต้อง ขอขอบคุณอาจารย์
คนมีใจสุโขทัย in my heart
After Match หลังเกม
สนับสนุนโดย iCare Plus Together We Care.
จบไปแล้วครับพี่บอมเกมระหว่างทีมสุโขทัย FC พบกับปากน้ำโพ
NSRU นะฮะก็ผลออกมาด้วยเสมอกัน1-1ครับแบ่งกันไปคนละ1แต้ม after match หลังเกมครับเราก็ช่วงนี้นะฮะก็ได้รับเกียรติจากพี่เล็กของเรานะฮะก็คือจะมาสัมภาษณ์พี่เล็กว่าผลงานของทีมสุโขทัย FC ในนัดเนี้ย เป็นยังไงบ้างพี่เล็กพูดสักนิด
ครับสำหรับ ผลวันนี้นะครับก็อาจจะดูจะไม่ค่อยเข้าตาเท่าที่ควร นะฮะแต่เส้นทางเราที่จะไปแชมเปี้ยนลีกนี่ยังไม่ได้หมดนะครับ เราชนะอีก2แมตช์เป็น16แต้มให้อ่างทองนะครับ อ่างทอง
สะดุด
ไปแพ้อุดร
อุดร
ปากน้ำโพ
ครับ
ให้ปากน้ำโพไปแพ้นะครับไปแพ้เชียงใหม่เราจะเป็น13ครับ แมตช์สุดท้ายเราชนะปากน้ำโพชนะโอเคครับแต้มเราดีกว่านะฮะความหวังในการที่เราจะ ไปแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมว่ายังเปิดกว้างสำหรับเราอีกเยอะ สภาพของเราไม่ว่าเราใบเหลืองเยอะเป็นนิดนึงของเก่าๆนี่เราใบเหลืองสะสมอยู่ รูปเกมโดยรวมผมถือว่าใช้ได้ ไอ้ลูกที่เขายิงนี่มันสุดความสามารถของผู้รักษาประตูแหมมันเล่นเอาสามเหลี่ยมโอ้โห ต้องยอมรับเขาครับต้องยอมรับเขาครับ
ก็อยากให้กล่าวเชิญชวนแฟนบอลอย่าเพิ่งท้อ
ครับ ครับอย่าลืมนะครับเราจึงไปต้องไปตามกันเชียร์อยู่ที่นครนายกและอุดรธานีนะฮะในวันเสาร์หน้า แล้วก็อีก2เสาร์ติดๆเลยนะครับ
ปิดท้าย
ปิดท้ายที่อุดรธานี
ครับผม
อย่าลืมนะเรายังมีความหวังและผมยังมั่นใจอยู่ว่าเราเนี่ยไปแชมเปี้ยนลีกครับ
ครับ
นะครับครับผม
เรามีสิทธิ์นะครับ
โอ้โหนี่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเราได้กำไรเยอะเลยจากที่ปีแรกๆเนี่ย ผมมาเปิดหลังจากที่ผมมาตามท่านสมศักดิ์ดูเนี่ยข่าวทุกครั้ง ที่ดูฟุตบอลของสุโขทัย FC อันดับ14 15 13แพ้มาตลอด
ถือรอดเรียบร้อยของกำไร
และ ก็เราถือว่าเรากำไร
ก็คือต้องขอขอบคุณพี่เล็กก่อนครับขอบคุณพี่เล็กมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับอย่าลืมเชียร์นะครับครับผม
รู้หรือไม่สุโขทัย FC รู้หรือไม่ ปัจจุบันทีมสุโขทัย FC ได้ทำการเปิดร้านค้าของสโมสรเพื่อจำหน่ายของที่ระลึกจากสโมสรสุโขทัย FC ตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านท่านประธานสโมสร ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับแบบสุโขทัย FC เจอปากน้ำโพ NSRU ในบ้านนะฮะก็จบด้วยการเสมอไป1-1นะครับก็สุโขทัย FC ครับได้ประตูขึ้นนำจากบูโน่ในครึ่งแรกในนาทีที่30แล้วก็ปากน้ำโพมาไล่ตีเสมอนะฮะจาก อะไรฮะก็ลุกขึ้นมาดิครับคุณแบงค์อย่าเพิ่งหมดคือเขาหมดแรงนะฮะคุณแบงค์ฮะก็
ไม่เรียกเลยนะยาวเลยนะ
ก็คือจะบอกว่า
เอาคนเดียวเลยนะ
<laughs> ก็เห็นอยากพักก็จะพักให้นะฮะ
ช้ำใจแต่ไม่เลิกเชียร์เสียใจอ่ะถึงแม้จะแพ้แต่เราก็ไม่เลิกเชียร์ครับเรายังมีทางข้างหน้าอย่างที่พี่เล็กบอก
ครับ ครับอย่างที่พี่เล็กบอกเราไว้ฮะก็คือหนทางเรายังเปิดเรายังมีโอกาสอยู่อะว่างั้นเถอะยังไม่ถึงกับสิ้นไร้ไม้ตอก
เอาครับพี่ลืมกล้องไว้ครับพี่จี้ครับ
อ๋อพี่จีเหรอครับ
ครับพี่จี้
เอาฝากที่ผมไปก็ได้ครับครับขอบคุณมากครับคุณซี่ครับ
ไม่หายแน่นอน
ครับผมก็ในเทปนี้ครับ Sukhothai LiveScoreTV ก็ถ่ายเทปในบ้านเป็นเทปสุดท้ายก็
หนึ่งฤดูกาลของแชมเปี้ยนลีกที่เราทำมาก็ขอขอบคุณ ผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้ชมทุกท่าน
ตามนี้เลยนะฮะผู้สนับสนุนนะฮะนี่ฮะผู้ใหญ่ใจดีของเราฮะที่ ทำให้สุโขทัยไลฟ์สกอร์มีทุกวันนี้ขึ้นมาครับถ้าขาดพวกเขาเราก็
เราก็ไม่มีโอกาส
ใช่ฮะเราก็แย่ฮะแล้วก็เรายังเปิดรับสปอนเซอร์
ครับผม
รายใหม่ๆที่อยากใช่ฮะที่อยากจะอุดหนุนเรานะฮะก็
<laughs> ใจ ลองก็ได้
ช่วยฮะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกผมฮะในค่ารถค่าลาค่าน้ำมูกน้ำมันค่าที่พักอะไรของผมเวลาออกบรรยายเกมนอกบ้านด้วยนะฮะ เราสองคนครับผมบอมเบอร์ฮะ
ผมแบงค์ครับ
ครับก็นำรายการจากลาคุณผู้ชมแบบจ่อยๆนิดนึงครับเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ
มีปัญหาเหรอเจอกูบ้ากูบอมไลฟ์สกอร์เฮ้ย มึงอะ ทำไมกูบอมไลฟ์สกอร์เว้ย น้ำบวย เขาเขียนว่าซอยสี่ยิกยิก จริง คือผมว่ามาจากซอยถี่ยิกยิก
สู้ต่อไปด้วยใจที่มันก็น้องขอเพียงพี่น้องเพื่อนพ้องมาร่วมกันเชียร์ เชียร์เชียร์ ไม่ว่าใครพวกเราก็จะไม่กลัวเสียงเชียร์เท่านั้นที่ทำให้เราสู้ต่อจะสู้จนขาดใจ สั่งการพระมายาและองค์พ่อขุนรามให้ลูกให้หลานทั้งพ้องได้มีชัยเฮ้ ฝากกำแพงให้เราได้ลุยเข้าไปเพื่อสู่จุดหมายที่ฝันอันยิ่ง ใหญ่ก็ ตะโกนร้องสุโขทัย FC